ส่องคอมเมนต์แม่จีนค่ะ หลังเห็นลิซ่านะคะ เธอมาอัปเดตค่ะ ความเจริญเติบโตนะคะของเจ้า Love ค่ะ และดูท่าค่ะโฆษณา vivo นะคะ ของลิซ่านั้นนะคะ จะออกมาเป็นคนสุดท้ายค่ะ อัปเดตล่าสุดค่ะวันนี้ค่ะ 24 ธันวาคมนะคะน้องลิซ่าค่ะ เธอมาอัปเดตนะคะรูปลงใน IG ค่ะ พร้อมกับลูกชายตัวโตนะคะ อย่างเจ้า Love ค่ะ หลังจากที่วันก่อนนะคะโดนแซวไปค่ะ ว่าเอารูปก่อนนะคะของเจ้า Love ค่ะ เอาตอนเด็กๆเนี่ยเอามาให้ดูนะคะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยแม่ๆเขาก็คาดว่าน่าจะตัวโตแล้วนะคะ แล้วก็เป็นจริงค่ะอย่างที่คิดค่ะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะเจ้า Love นั้นตัวโตมากๆค่ะ ตอนนี้นะคะต้องบอกว่าตัวพอๆกันกับน้องลิซ่าแล้วนะคะ แล้วก็แม่จีนค่ะ พอเห็นภาพเนาะก็ต้องบอกว่าคิดถึงน้องลิซ่ามากๆค่ะ มีการคอมเมนต์นะคะกันเยอะมากเลยจริงๆค่ะ โดยส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเจ้า Love เนี่ยตัวโตมากเลยนะ บ้างก็ว่านะคะใหญ่กว่าเต้าลิสอีกนะคะ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ ลูกรัก แล้วก็มีการบอกนะคะว่ามีความสุขมากๆนะ Love นั้นโตเร็วมากค่ะ ที่รักเนี่ยสวยจริงๆนะคะ บางคนค่ะก็บอกว่านะคะโดเบอร์แมนเนี่ยให้ความรู้สึกนะคะปลอดภัยนะคะ แต่ว่าแอดว่านะภาพนี้เนี่ยน้องลิซ่านะแอบเกร็งนิดนึงนะคะ แบบว่าอย่างงับหัวแม่นะลูกชายอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ บ้างค่ะก็ตาดีนะ สังเกตค่ะไปถึงฉากด้านหลังนะคะที่เป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ เอ๊ะเนี่ยมีการพาลูกๆนะไปถ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่านะคะ เพราะว่าก็เคยเห็นน้องลิซ่าเนาะพาน้องแมวนะคะแบบยกแก๊งเนี่ยไปถ่ายรูปมาแล้วด้วยเช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าจะมีงานใหม่ๆอะไรหรือเปล่านะอันนี้คงจะต้องรอดูกันต่อไปค่ะ หลังจากที่เห็น ภาพพื้นหลังเป็นแดงๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็มันเป็นการถ่ายเจาะเนาะก็เลยไม่รู้ถึงว่าข้างๆเนี่ยมันเป็นอะไรนะคะ ไม่แน่ก็อาจจะกำลังทำงานอยู่ก็เป็นได้ค่ะ แต่ว่าน้องลิซ่าก็มีการถ่ายรูปเนาะเอามาให้เราได้ดูอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ส่วนนะคะแม่จีนอีกคนค่ะก็บอกว่าหน้าหมามีลิซ่าเนี่ยดูเล็กลงไปเลยนะคะ เดิมเนี่ยก็ว่าเล็กอยู่แล้วนะคะ พอเทียบกันกับเจ้า Love เนี่ยยิ่งเล็กลงไปใหญ่ค่ะ แล้วก็มีการแซวนะคะถึงเจ้าแฮงด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคราวก่อนใช่ไหมเจ้าแฮงก็ทำท่าจะงับ Love ใช่ไหมแต่ว่ามาคราวนี้ค่ะ Love ตัวโตขนาดนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะแฮงเนี่ยคงจะไม่กล้าแกล้ง Love อีกแล้วนะคะ แล้วก็บอกว่านะคะที่เจ้า Love ค่ะตัวโตเร็วขนาดนี้เนี่ยคงจะเป็นเพราะว่าลูกของฉันนะคงให้นายกินข้าวเยอะแน่ๆเลยนะ ใช่ไหม Love อะไรแบบนี้นะคะบางคนก็บอกนะคะว่า Love Love มาขอเปลี่ยนที่กับแม่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คืออยากจะไปนั่งแทนเจ้า Love ตรงนั้นนะแหมก็เอ็นดูค่ะแม่จีนค่ะ ก็มีความคิดถึงน้องลิซ่ามากๆเลยนะคะ พอเห็นเธอมาอัปเดตรูปภาพแบบนี้เนาะก็เลยนะคะคอมเมนต์กันเยอะมากเลยค่ะ รวมไปถึงนะคะโฆษณา vivo S12 จริงๆ คิดว่าหลายคนก็คงจะกำลังรอดูอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าเอ๊ะจะมาอัปเดตเมื่อไหร่นะ เพราะว่ามีของเฮียแจ็คสันนะก็มาแล้วนะคะใช่สิคุณเนี่ยก็มาแล้วด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็เขามี spokesperson เนาะ4คนนะปีนี้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะถัดไปน่าจะเป็นของหลิวเฮาหลานะคะก่อนที่จะถึงของน้องลิซ่านะคะแอดก็เอาอัปเดตนะความเคลื่อนไหวของฝากฝั่งจีนมาฝากแล้วกันค่ะ เห็นมีความเคลื่อนไหวด้วยนะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า